นี่ออกถ่ายทอดสดนะ
กำลังทำ หาวิธีไปถ่ายทอดสดยังไง
เนี่ย
อันนี้ถ่ายเป็นเทปไว้ก่อน ไว้ออกอากาศพรุ่งนี้
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ร้อยเลยทีเดียวจบ
ทำไมนะ
อย่าไปฟังมาก จะหาวิธีถ่ายทอดสดอยู่ ตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่พร้อม กล้องมีแล้ว เหลือคอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตแรงๆหน่อย หยิบเลย
นะครับก็ชาวไทยนะครับสาธุชนชาวพุทธผู้ใจบุญทุกท่าน ผู้เจริญศรัทธาทุกท่าน ผู้มีใจบุญสุขทุกท่าน วันนี้ทุกท่านมีโอกาสเข้ามาสู่พุทธสถานลานบุญวัดสวนหลวง หรือที่เรียกติดปากว่าวัดพิจุก นะครับวันนี้ทุกท่านมีบุญมีบารมีแล้วนะครับ ที่มาทำความรู้จักพิจุกแต่ก่อนที่จะรู้จักพิจุกก่อนที่จะรู้จักน้องจันที่มานะครับ ก็มาไหว้พระปิดทองกันก่อนนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ มารับดอกไม้ธูปเทียนทองไหว้พระขอพรกันก่อนนะครับ ก็รับดอกไม้ธูปเทียนทองไหว้พระปิดทององค์พระศักดิ์สิทธิ์ภายในวิหาร นะครับหลวงพ่อพุทธโสธรลืมตา ตอนนี้หลวงพ่อโสธรไม่ได้ลืมตาแล้วนะครับ แผ่นทองปิดที่ตาหมดแล้วนะครับก็ภาวนาจะปิดที่ตาหลวงพ่อโสธรนะครับปิดองค์พระศักดิ์สิทธิ์ภายในวิหารนะครับ ชินราชพระศรีวลีนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็อดีตเจ้าวาดหลวงพ่อปึกนะครับ ก็ปิดทองขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปากด้านหน้าเลยจ้ะด้านหน้าเลยจ้ะ ซ้ายมือทางขวามือครับกระถางอยู่ซ้ายขวานี่ก็ได้ขวามือนี่ก็ได้ครับเป็นกระถางที่ใหญ่เลยครับ นะครับปักธูปนะครับซ้ายขวานะครับดอกไม้วางในกระถางสีเหลืองนะครับ ส่วนแผ่นทองท่านปิดทองพระศักดิ์สิทธิ์ภายในวิหารนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นมงคลชีวิตวันนี้มีโอกาสมาสร้างบุญสร้างบารมีมาไหว้พระปิดทองแล้วนะครับก็ร่วมบุญสร้างบารมีแล้วนะครับก็ไปตามความรู้จักพิจุกทำความรู้จักพิจุกเพียงง่ายๆนะครับจุดธูป9ดอกเปิดน้ำแดง1ขวด นะครับแล้วก็ไปว่านะโม3จบว่าต้องคาถาพิจุกบอกพิจุกไปนะครับว่าวันนี้ท่านเดือดร้อนเรื่องอะไร บอกพิจุกไปนะครับถ้าพิจุกช่วยน้องแล้วน้องมีโอกาสน้องมีเวลาน้องจะกลับมาหาพิจุกใหม่น้องจะกลับมาที่วัดสวนหลวงใหม่วันนี้มาผมไม่ต้องบนบานศาลกล่าวมาแล้วไม่ต้องเชื่อกับผมไม่ต้องเชื่อใครนะสร้างบุญสร้างบารมีอย่างเดียวนะครับส่วนท่านได้ความสำเร็จสมปรารถนาของท่านแล้วค่อยกลับมาหาพิจุกใหม่วันนี้มาไม่ต้องยึดติดนะครับมาแล้วไม่ต้องเป็นเครื่องกังวลใจแต่วันนี้มาแล้วนะครับมาร่วมกับรองเจ้าวาดวันนี้มาแล้วมาร่วมกับรองเจ้าวาดนะครับวันนี้มาแล้วไม่ต้องไปบูชาที่ตู้นะครับทำบุญกับรองเจ้าวาด100 บาทด้านนี้นะครับช่วงนาทีทองนาทีเดียวท่านนะครับทำบุญ100 บาทรับพิจุกองค์เล็กองค์นี้เราไปบูชาก่อนเพื่อท่านได้จริงก่อนเพราะเปลี่ยน5 นิ้ว 9 นิ้วไปบูชาวันนี้ก็เรียนเชิญนะครับมาแล้วมาที่หารองเจ้าวาดเลยครับช่วงนาทีทองนะครับสำหรับผู้ใจบุญในวิหารศักดิ์สิทธิ์นี้เท่านั้นนะครับร่วมบุญสร้างบารมีซื้อหินรังโถบริเวณหน้าวัด100 บาทรับไปเลยครับ1องค์นะครับตรงนี้ครับทำบุญ100 บาทรับพิจุกไปเลยครับ1องค์วันนี้เดินเชิญเข้ามารับพระพุทธมนต์นะครับแล้วก็ท่านใดสนใจ อยากได้พิจุกไปบูชาไม่ต้องไปที่ตู้อยากได้บูชาไม่ต้องไปที่ตู้นะครับมาทำบุญกับรองเจ้าวาด100 บาทรับพิจุกไปเลยครับ1องค์แล้วนำพิจุกองค์เล็กองค์นี้แหละไปบูชาก่อนที่ท่านได้จริงก่อนเพราะว่าเปลี่ยน5 นิ้ว 9 นิ้วไปบูชาสำหรับท่านที่ยังไม่เคยบูชาวันนี้ไม่ต้องยึดติดนะครับมาตรงนี้เลยครับช่วงนาทีทองนะครับหลวงบุญสร้างบารมีสี่ทุรังผมไม่รับ100 บาทแล้วน้ำพุทธมนต์ไปเลยนะครับอนุโมทนาบุญเลยเจ้าค่ะทำบุญ100 บาทกลับไปคอยได้100,000อนุโมทนาบุญเลยเจ้าค่ะสร้างบุญสร้างบารมีไว้พระขอพร นะครับอนุโมทนาบุญเลยจ้าแม่จ๋านะครับท่านนี้เลยจ้าแม่จ๋านะแบสองมือเลยลูกแบสองมือลูกแบสองมือครับแล้วเราก็ฐานแล้วนำองค์นี้ไปบูชาก่อนช่วยท่านได้จริงก่อนห้องเปลี่ยนหน้านิ้วช่วงนาทีทองยังเป็นของท่านนะครับอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะทำบุญคนละ100 บาทกลับไปคอยในคนละ100,000อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะสร้างบุญสร้างบารมีไว้พระขอพ รับน้ำทั้งหมดไปด้วยครับคุณพี่ครับท่านใดไม่ได้รับน้ำมนต์รับน้ำมนต์ไปด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวรอน้ำมนต์เลยจ้านะครับทำบุญ100 บาทจ้ารับไปเลยครับหนึ่งองค์แบกสองมือเดี๋ยวรับน้ำมนต์ไปด้วยจ้าคุณแม่จ๋าน้องจ๋ารับน้ำมนต์เลยจ้านั่งเลยจ้านั่งเลยจ้ารับน้ำมนต์เป็นสิริมงคลเลยจ้าอนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะทำบุญคนละ100 บาทกลับไปภายในคนละ100,000อนุโมอนุโมอนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ นะครับก็เรียนเชิญครับสร้างบุญสร้างบารมีตรงนี้เลยจ้ะนะครับแล้วก็รับทั้งหมดไปด้วยจ้ะเป็นสิริมงคลจ้ะทำบุญ100 บาทรับพี่จุกองค์เล็กองค์นี้เราไปบูชาก่อนเพื่อถ้าได้จริงก่อนเพราะว่าเปลี่ยน5 นิ้ว9 นิ้วไปบูชานำองค์เล็กองค์นี้แหละไปบูชาก่อนเดี๋ยวรับไปด้วยครับรับไปด้วยทำบุญ100 บาทรับไปด้วยครับนะครับไปบูชาเลยครับนะครับ100 บาทนะครับรับไปเลยครับ1องค์นะครับนี่แหละองค์นี้แหละไปบูชาก่อนเพื่อถ้าได้จริงก่อนที่เขาจะเปลี่ยน5 นิ้ว9 นิ้ววันนี้มาไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อรายการบันทึกลึกลับมาแล้วไม่ต้องเชื่อใครนะครับทำเลยครับ100 บาทอนุโมทนาบุญในเจ้าค่ะทำบุญอีก100 บาทจะไปภายใน100,000นะครับร่วมบุญสร้างบารมีไหว้พระขอพรได้จุดไปนะวันนี้ถือว่าโชคสองชั้นเป็นของท่านนะครับมาไหว้พระได้รู้จักวิจุนะครับโชคเป็นของท่านแล้วนะครับร่วมบุญสร้างบารมีครับรับไปเลยครับ100 บาทนะครับรับวิจุไปเลยครับ1 องค์อนุโมอนุโมอนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ นะครับแล้วก็ไปจุดธูป9 ดอกเปิดน้ำแดง1 ขวดแล้วบอกพี่จุกไปเลยนะครับอย่าลืมว่าคาถาพี่จุกด้วยนะครับว่าพี่จุกมาทำนะครับน้องมาทำความรู้จักพี่จุกแล้วนะครับอยากให้พี่จุกช่วยน้องเรื่อง1เรื่อง2เรื่อง3เรื่อง4มี10 เรื่องบอกไป10 เรื่องเดี๋ยวพี่จุกค่อยทยอยช่วยทีละเรื่องเองนะครับเดี๋ยวพี่จุกใช้พิจารณานะครับว่าจะช่วยเรื่องไหนก่อนที่มันจะไวขึ้นนะครับก็บอกพี่จุกไปนะครับแล้วไม่ต้องยึดติดนะครับเพียงแต่ช่วยแล้วแล้วท่านจะกลับมาพี่จุกใหม่เปิดน้ำแดง1 ขวดก็ทำบุญแล้วแต่กำลังศรัทธาวัดไม่มีข้อจำกัดไม่มีนะครับว่าต้องทำบุญเท่านี้เท่านั้นนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาไม่ว่าจะดอกไม้ธูปเทียนทองไม่ว่าจะอะไรทั้งสิ้นแต่ร่วมบุญสร้างบารมีนะครับซื้อหินที่วัดถมเวรหน้าวัดทำ100 บาทรับพี่จุกกันเลยครับ1 องค์เป็นที่ระลึกด้านนี้นะครับยังเป็นนาทีทองของท่านอยู่ให้เฉพาะคนที่อยู่ใน
ชุดเท่าไหร่อะคะ
วิหารศักดิ์สิทธิ์นี้เท่านั้นนะครับก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวหมดเวลาแล้วท่านจะหมดสิทธิ์แล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่องค์แล้วนะครับร่วมบุญสร้างบารมีกับพี่จุก 100 บาทที่รวมถมเวร100
100 สีไหนสวย เอาไปให้พี่จุกที่บ้านเรา เลือกสีไหนสวยเลือกให้พี่จุก
บาทด้านนี้เลยครับรีบมาเลยครับเราก็จะปิดแล้วนะครับช่วงนาทีทองก็มอบให้นะครับที่ตู้ไม่ต้องไปบูชา
เลือกไปทั่ว ชุดหนึ่งให้พี่จุก เอาสีไหนดูให้ทั่ว
ที่ตู้ไม่ต้องไปบูชามาหารองเจ้าว่าครับ100 บาทรับพี่จุกองค์เล็กองค์นี้แหละไปบูชาก่อนช่วยได้จริงก่อนเพราะว่าเปลี่ยน5 นิ้ว9 นิ้วไปบูชานะครับก็เรียนเชิญสำหรับท่านที่มีประสบการณ์เนี่ยไม่ต้องไปบูชาที่ตู้ไม่ต้องสนใจที่ตู้มาหารองเจ้าว่านะครับแล้วมีประสบการณ์ก็มาเปลี่ยน5 นิ้ว9
สีไหน สีเนี้ยเหรอ วางอันนู้นลง วาง ลงอ่ะ เอาสีไหนไปเอาสีไหนเย็บมา เอาสีไหน
นิ้วแล้วก็องค์ใหญ่สุดเลยนะครับก็ร่วมบุญสร้างบารมีด้วยกันนะครับ
เอาสีไหนให้พี่จุกที่บ้านเราอ่ะยกขึ้นมาอีก
ส่วนท่านใดจะทำบุญนะครับสร้างกระเบื้องนะครับซื้อ
โอเค
ลงศพนะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับใส่บาตรประจำวันเกิดแล้วก็เรียนเชิญครับสร้างบุญสร้างบารมีนะครับร่วมบุญสร้างบารมีครับ100 บาทเดินตรงมาเลยจ้ะ100 บาทจ้ะนะครับร่วมบุญสร้างบารมีเหลืออีก2 วินาทีสุดท้ายเราจะปิดแล้วนะครับเหลือ2 วินาทีสุดท้ายเราจะปิดแล้วนะครับที่ร่วมทำบุญนะครับ100 บาทนะครับ ก็ร่วมบุญสร้างบารมีด้วยกันนะครับไหว้พระปิดทองขอพรนะครับขอบารมีพี่จุกนะครับน้องสาวจันที่มาแล้วนะครับก็เรียนเชิญครับดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านซ้ายมือนะครับจะทำบุญ100 บาทก็เรียนเชิญด้านนี้นะครับร่วมบุญสร้างบารมีไหว้พระขอพรนะครับก็ร่วมบุญสร้างบารมีไหว้พระขอพรเลยเชิญเลยเจ้าค่ะ ทำบุญ100 บาทรับพี่จุกไปเลยครับ1 องค์นะครับทำบุญ100 บาทรับพี่จุกไปเลยครับ1 องค์นะครับก็ร่วมบุญสร้างบารมีไหว้พระขอพรมาทำความรู้จักพี่จุก
จะถ่ายทอดสดมันต้องมีไอ้นั่นมาตั้งอีกตัว มันให้มันทำได้ต้องใช้คอมพิวเตอร์ทำมือถือแม่งทำไม่ได้
เดือดร้อนเรื่องไรบอกพี่จุกต้องการพี่จุกช่วยเหลือเรื่องไรบอกพี่จุกพี่จุกช่วยได้ทุกเรื่องเลยร่วมบุญสร้างบารมีไหว้พระขอพรมาทำความรู้จักพี่จุกเดือดร้อนเรื่องไรบอกพี่จุกต้องการพี่จุกช่วยเหลือเรื่องไรบอกพี่จุกพี่จุกช่วยได้ทุกเรื่อง
ถ้ามือถือทำได้แม่งถ่ายสบาย
เลยจ้าเรียนเชิญจ้า เดี๋ยวส่วนท่านชาวนาบุญนะครับเททองหล่อนะครับ หลวงพ่อจากนารายณ์นะครับในโบสถ์นะครับก็เขียนแผ่นทองได้นะครับท่านใดจะร่วมบุญนะครับเขียนแผ่นทองนะครับจากนารายณ์แล้วจากศรัทธาจากเรียนเชิญเลยจ้า เรียนเชิญจ้า เดี๋ยวรับน้ำสมุนไปด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะทำบุญอีก100 บาทกลับไปภายใน100,000 อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ นะครับร่วมบุญสร้างบารมีไหว้พระปิดทองมาสู่พุทธสถานลานบุญวัดสวนหลวงแล้วไหว้พระอย่างเดียวไม่ได้ต้องไปทำความรู้จักพี่จุกเดือดร้อนเรื่องอะไรบอกพี่จุกต้องการพี่จุกช่วยเหลือเรื่องอะไรบอกพี่จุกพี่จุกช่วยได้ทุกเรื่องพี่จุกไม่ได้นั่งรถอย่างเราเข้ามานะครับไม่ได้นั่งเรือมาไม่ได้ขี่ฮอมาแต่พี่จุกเขาลอยน้ำมาว่ายน้ำมาวัดไหนก็ไม่ขออยู่แต่มาขออยู่ที่วัดสวนหลวงนะครับก็ร่วมบุญสร้างบารมีด้วยกันนะจ๊ะพี่จ๋า ร่วมบุญสร้างบารมีไหว้พระปิดทองนะจ๊ะพี่จ๋านะครับเรียนเชิญเลยเจ้าค่ะดอกไม้ธูปเทียนทองหยิบไหว้พระขอพรเลยจ้ะ
ไม่เห็นภาพจุกเลยอ่ะ
12 ราศี
มันของ เอาน้ำเดินไปอย่างเงี้ยครับ
ใครวะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
100สาริกานะได้ปะ
แล้วนี่อะไรคะ
ไหน
เนี่ยค่ะ
ไม้มงคล9ชนิด
หรอ
นะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านใดสนใจนะครับจะทำความรู้จักพี่จุกนะครับแล้วก็อยากได้พี่จุกไปบูชานะครับก็เรียนเชิญมาหารองเจ้าวาดนะครับร่วมบุญสร้างบารมีสี่
อันนี้หลวงพ่อปลุกเสกเหรอคะเนี่ย
ทำบุญ100 บาทรับพี่จุกไปเลย
ขอเป็นตัวนี้ได้
นะครับก็เรียนเชิญร่วมบุญสร้างบารมีด้านนี้นะครับสี่พิทุกรรมโถบริเวณหน้าวัดนะครับทำบุญ100 บาทรับจุกไปเลยครับหนึ่ง
พกสาริกาแล้วห้ามบ้วนน้ำลายตรงเดชนะ
สร้างบุญสร้างบารมีไหว้พระปิดทองนะครับทำบุญ
ห้ามบ้วนน้ำลายลงดิน
เชิญนะครับ
ลงได้แต่ต้อง อย่าบ้วนตรงเดช
อ๋อ
ภายในห้องน้ำเวลานั่งส้วมนั่งอะไรอย่า ไม่ได้นะ แปรงฟันได้อะไรได้
เพราะอะไรคะหลวงพ่อ
คือไม่รู้คือว่าสาริกาเนี่ยเขาให้กติกาให้อย่างนี้ ความศักดิ์สิทธิ์มันจะได้อยู่ ถ้าเราคุยมากๆความศักดิ์สิทธิ์มันจะเสื่อม เหมือนสาริกาเล่น
มันกลืนลงไปใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ไม่
คือเราบ้วนใส่กระดาษทิชชู่
อะไรอย่างเงี้ยกระดาษแล้วไปทิ้งขยะอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่าถมน้ำลายถมเด็กอย่างน้อยถมพูดลมพัดมาก็เต็มหน้าเรา ถมจนลมนะแต่ห้องน้ำเวลานั่งส้วมห้ามบ้วน
ลงในโถ
ทั้งในส้วมในอะไรทั้งหมด
ครับผมฮะ ไม่ไปเลย ยังไม่สิมา
อะไรโยม อะไรคะ
เดินผ่านกล้องโบกมือด้วยดิ
อะไรคะ
เดินผ่านกล้องโบกไม้โบกมือด้วยได้รู้ว่าอยู่
ว่าใช่
เดินผ่านไปผ่านมาไม่อยู่โบกไม้โบกมือ สวัสดีครับ
จ้า
ถ่ายแล้วนะครับ
แล้วเราไปอยู่กระทรวงพลังงานได้ไง
ก็วันนั้นไปเหมาไง
เขาเหมา
มันต้องเหนือพ่อ
ทั้งประกงประกันทั้งอะไรเต็มไปหมด เดินผ่านกล้องโบกไม้โบกมือนะ
อาจารย์ขอบคุณ ฮะ เดี๋ยวนั่งขับรถมามั้ง สมศรีเหรอ อย่าลืมนะท่านเดี๋ยวรบกวนไปรับหน่อยนะ ไปไหนปะเนี่ย
รถคันใหญ่ด้วย ของรถเดี๋ยวเราต่อไปก็ได้
ได้เดี๋ยวจัดการรถมันเยอะ
เออ
ไปรับตอนที่เอามาเผา ที่เผาดีเลยก็3:30เนี่ย
พี่ก็อย่ามอไซค์ ให้เด็กขี่
เดี๋ยวรถไฟยอดไป
โทรมาได้ ที่นี่ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
พี่เบิร์ดขี่มอไซค์
เป็นไหม
แล้วว่าจะมาขี่ไปยังไงมันใครจะขี่ไปให้
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่เบิร์ดไอ้นี่มันซ้อนไม่ได้มอไซค์คันใหญ่
คันใหญ่
พอถึงเวลาพี่เบิร์ดขี่ไป
ก็ขี่ไกลหมอซ้อนกลับไงแค่นั้นแหละ
อ่ะ
เพราะยังไงต้องรอพี่กลับส่งไปกลับ
พี่เอาไปเลย ให้
ไม่แล้ว ผมก็ต้องไปกับทัวร์ก่อนที่
อ๋อ นึกว่าจะเอาไปเลย
ก็เดี๋ยวตอนที่เขาให้ไปรับ
เออ
เองขี่ไป
เออ
ให้พี่
ให้เขาขี่มา
อ๋อเรื่อง
ก็อยู่ที่นั่น
แล้วทำไมขี่แล้วซ้อนไม่ได้
ไม่รู้คันมันใหญ่มันซ้อนหรือล้มถามยังไม่ถึง ถ้าคนเดียวได้
อย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วเราก็ขับมาให้มันอยู่ที่นั่น เราเสร็จแล้วเราก็เอาขับรถไปส่งมันให้มันขับกลับมาวัด
ก็เดี๋ยวเอากุญแจลอยน้ำไป
ให้พี่โจไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่เรื่องนะ
เรื่องโอเค
หยุดการถ่ายทำ